ทานะปารมีสัมปันโน ทานะอุปปารมีสัมปันโน ทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา
และสิ่งของที่เป็นบริวารเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์ทรงรับ
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์เกื้อกูล
เพื่อประโยชน์เกื้อกูล
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ร้อยกว่ารูปการขบฉันการเป็นอยู่อาศัย ก็ได้เป็นห่วงเป็นใย วันนี้ก็เลยได้ นำพาคณะ หลายๆคณะเรียกว่า ทำบุญเอง ในพระพุทธศาสนา ในพระพุทธศาสนาก็เช่นเดียวกัน พระพุทธองค์ได้ทรงวางหลักให้ชาวพุทธปฏิบัติอย่างน้อยห้าประการ วันนี้อาตมาภาพ วันนี้กระผมหรืออาตมาภาพ ก็จะได้น้อมนำเอาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งได้ปรากฏอยู่ในพระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตเล่มที่ยี่สิบสอง ข้อสี่สิบหกหน้าเจ็ดสิบห้าหลักธรรมห้าประการด้วยกันนั่นก็คือหนึ่งศรัทธาสัมปทา ศีลสัมปทา สุตสัมปทา จาคะสัมปทา และปัญญาสัมปทา ประการที่หนึ่งเรียกว่าศรัทธาสัมปทา นั่นก็หมายถึงความถึงพร้อมด้วยศรัทธา ศรัทธาณที่นี้ก็หมายถึงความเชื่อ คือเชื่อในคุณของพระรัตนตรัย เชื่อของคุณของพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ เชื่อในธรรมะขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระที่พระองค์ได้ ตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ก็ยังได้มีพระมหากรุณาที่ยิ่งใหญ่ไพศาล ได้มา ประกาศธรรมหรือว่าเผยแผ่ธรรม นำธรรมะในสิ่งที่พระพุทธองค์นั้นได้ตรัสรู้หรือว่าได้ค้นพบ ได้มาประกาศเผยแผ่พระพุทธศาสนา จนถึงทุกวันนี้ถ้าเราทั้งหลายมีศรัทธาลักษณะนี้เรียกว่ามีความเชื่อในคุณพระรัตนตรัยก็ถือว่าครบองค์ ประการหนึ่ง ประการที่สองเรียกว่าศีลสัมปทา ก็คือความถึงพร้อมด้วยศีล ธรรมดาว่ามนุษย์เราเกิดมาแล้วก็ต้องมีศีล ศีลแปลว่าอะไรนะ ศีลก็คือแปลว่าปกติ ที่จริงแล้วคำว่าปกติก็มีมาก่อนสมัยพระพุทธกาลอีกนั่นก็คือคำว่าศีลเดิมทีคนเราที่เกิดมานั้นก็ต้องมีศีล ในพุทธศาสนาท่านก็จำแนกออกเป็นศีลห้าก็มีห้ามฆ่าสัตว์ห้ามลักทรัพย์เป็นต้น ซึ่งเราทั้งหลายก็ได้มาน้อมรับเอาบุญกุศลนี้จะได้ประกอบเป็นตัวของบุคคลเรียกว่ามีศีลธรรม ถ้าเกิดว่าไม่มีศีลธรรมแล้วนี้ท่านก็เปรียบเสมือนกับสัตว์เดรัจฉานเพราะว่าคนเรานั้นก็ต้องประกอบด้วยศีลถึงจะต้องเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ ดังนักปราชญ์ที่หลวงพ่อพุทธทาสได้ประพันธ์เป็นบทกลอนไว้ว่า เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนหนึ่งยูมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สา เพราะทำถูกพูดถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง ประพันธ์ให้บทกลอนว่า คนเรานั้นต้องมีศีลอย่างคณะศรัทธาญาติโยมเดิมทีแล้วพอไปทำบุญในที่ต่างๆก็ต้องมีการสมาทานศีลรักษาศีลเจริญจิตภาวนาอันนี้ก็คือเป็นคำรบที่สอง ต่อมาคำรบที่สามเรียกว่าสุตตสัมปทา ก็คือเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยการศึกษา ธรรมดาว่ามนุษย์เราไม่ว่าจะเป็นบรรพชิตหรือว่าคฤหัสถ์หลังจากที่ลืมตาดูโลกแล้วก็ต้องมี การศึกษาเรียกว่าศึกษาศิลปวิทยาดังที่ผู้พูดได้กล่าวมาเมื่อเช้าถือว่าท่านทั้งหลายไม่ประมาทในชีวิต วัยเริ่มต้นไม่ประมาทในชีวิตเรียกว่าปฐมวัยมัชฌิมวัยแล้วก็ปัจฉิมวัย ปฐมวัยคือวัยแรกเริ่มที่เกิดมาแล้วทุกคนทุกลูกก็ต้องหมั่นศึกษาเล่าเรียนศิลปวิทยาให้ชำนิชำนาญเสร็จแล้วพอมาถึงวัยในท่ามกลาง ก็ต้องนำความรู้ที่ตัวเองได้เรียนมาไปประกอบอาชีพให้ถูกต้องตามกฎหมายให้ถูกต้องโดยสุจริตเรียกว่าประกอบสัมมาอาชีพจนมาถึงวันวัยบั้นปลายแห่งชีวิตเรียกว่าเป็นวัยที่จะต้องพินิจพิจารณาถึงความเป็นสังขารเป็นของไม่เที่ยง ลักษณะนี้ถือว่าไม่ประมาทในชีวิตแล้วก็นำศึกษาความรู้ได้นำไปประพฤติปฏิบัติดังญาติโยมที่ได้มาวันนี้เรียกว่าทานก็ได้น้อมถวายศีลก็ได้รักษา สติปัญญาความรู้ที่ ครูบาอาจารย์ที่พระภิกษุสงฆ์ได้มอบให้ก็จะได้นำไปเพ่งพินิจพิจารณาถึงข้อหลักธรรมแล้วก็นำไปปรับประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน แล้วก็นำไปเผยแผ่ต่อยอดไป ดังที่ได้พูดว่าบริษัททั้งสี่คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาก็ถือว่ามีส่วนร่วมในการเผยแผ่ธรรมะ เผยแผ่พระพุทธศาสนาให้กว้างไกลไกลไปได้ ประการที่สี่เรียกว่าจาคะสัมปทา จาคะสัมปทาก็คือความถึงพร้อมด้วยการสละเรียกว่ามาบริจาคทรัพย์บริจาคนอกเหนือจากทรัพย์สินที่เป็นของนอกกายของท่านทั้งหลายก็จะได้แปลมาเป็นทรัพย์ภายในจากภายนอกให้เป็นอริยทรัพย์ภายใน เรียกว่าสละมลทินสละความตระหนี่ ธรรมดาว่าคนเรานั้นถ้าไม่มีจิตเป็นกุศลหรือมามีใจศรัทธาที่จะเลื่อมใส ก็ยากนักที่จะได้มาสละทรัพย์มาถวายบางครั้งบางคราว มีทรัพย์มากแต่ผู้รับก็คือปฏิคาหกพระภิกษุสงฆ์ก็ไม่มี บางครั้งไม่มีทรัพย์แต่ก็เห็นพระภิกษุสามเณรเยอะ แต่มาวันนี้ทั้งญาติโยมก็พร้อมที่จะสละทรัพย์ทั้งผู้รับคือพระภิกษุสามเณรที่เป็นเนื้อนาบุญวันนี้ก็ได้พร้อมเพรียงต้อนรับสายศรัทธาคณะศรัทธาญาติโยมแล้วก็อีกประการหนึ่งธรรมนาว่าคนเรานั้น ยากอย่างยิ่งที่จะสละทรัพย์ของตนเองได้ ต่อให้มีทรัพย์มากนะต่อให้มีทรัพย์มากแต่ไม่ประกอบด้วยศรัทธาไม่ประกอบด้วยปัญญาก็ไม่สามารถที่จะสละทรัพย์ได้ ดังพระพุทธพจน์ที่ว่ามัชเฉรังทัทโตมะลัง มนทิน มัชเฉรังทัตโตวลังความตนีเป็นมนทินของผู้ให้ ความตระหนี่นี้เป็นมนทินของผู้ให้ถ้าเราสละความตระหนี่ออกได้ก็ถือว่าเราเป็นผู้ สละความตระหนี่เสียสละคือมาร่วมบริจาคถวายทานวันนี้ ปัญญาสัมปทาก็คือความถึงพร้อมด้วยศรัทธา ศรัทธาแล้วก็ต้องมีปัญญาประกอบรู้จากสิ่งนั้นดีสิ่งนี้ไม่ดี ถ้าเกิดเลื่อมใสอย่างพระพุทธศาสนา รู้ได้ชัดเจนว่าพระภิกษุสามเณรของเราที่อยู่จำพรรษา สี่ร้อย ห้าร้อย รูปธรรมดาว่าวัดแต่ละวัดนั้นก็จะมี สถานที่สักการะบูชา เป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้แก่คณะศรัทธาญาติโยมได้เดินทางได้มาชุ่มเย็นหัวใจแต่ว่าพระภิกษุสามเณรวัดวิโลกยารามของเราเป็นวัด เป็นวัดการเรียนการศึกษา เป็นวัดที่มีพระภิกษุสามเณรจำพรรษาอยู่เยอะแล้วก็เป็นพระวัดที่พระภิกษุสามเณรลูกพระลูกเณรจำนวนน้อยจำนวนมาก ได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยเพราะนั้นญาติโยมได้มองเห็นความสำคัญตรงนี้ ก็เลยได้มาต่อยอดค้ำชูด้วยการถวายภัตตาหารหรือว่าจตุปัจจัยตลอดจนถึงอุปกรณ์การเรียนเครื่องใช้อุปโภคบริโภคต่างๆที่จะเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกประกอบการเรียนพระภิกษุสามเณรเหล่านี้พอได้ฉันอาหารที่ญาติโยมได้มาถวายก็จะแปลไปเป็นกำลังที่จะสามารถไปดูหนังสืออ่านตำรับตำราเรียนหรือวัตถุสิ่งของที่ญาติโยมให้มาไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆตลอดจนถึงสมทบปัจจัยสร้างกุฏิเสนาสนะที่พักแด่พระภิกษุสามเณรที่ สัญจรมาจากที่ต่างๆได้อยู่อาศัยเพื่อเป็นสถานที่เล่าเรียนพระภิกษุสามเณรเหล่านี้พอได้ศึกษาเล่าเรียนแล้วก็จะได้นำไปประพฤติปฏิบัติและนำไปเผยแผ่ตามภูมิลำเนาสถานที่ตัวเองได้เดินทางมา อันนี้ศรัทธาญาติโยมถือว่าเป็นผู้มีปัญญามองเห็นถึงความสำคัญณจุดจุดนี้ก็เป็นคำรบที่ห้าเรียกว่าปัญญาสัมปทา คุณสมบัติห้าประการนะ ก็ แล้วก็มีปัญญา ถือว่าเป็นพุทธศาสนิกชนที่สมบูรณ์แบบด้วยดี ที่มีคุณสมบัติของความเป็นพุทธศาสนิกชนอย่างวันนี้คณะศรัทธาญาติโยม ซึ่งนำโดย พันตำรวจเอกโกวิท จิรชนานนท์ที่ปรึกษาผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะญาติธรรม คณะของกองทัพเรือที่ได้เป็นเจ้าภาพตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ทั้งได้มาทำบุญด้วยตนเองด้วยแล้วก็ได้ชักชวนบุคคลอื่นด้วย พอได้ทำบุญลักษณะนี้พระพุทธองค์ก็ยังได้ตรัสตรัสไปอีกว่าต้องมีสติแล้วก็ระลึกถึงบุญของตัวเองที่ได้ทำดังพุทธพจน์ที่บอกว่าปุญญัญเจปุริโสกยิรากริยากริยาเทนังคุณคุณัง ทัชัน ตังหิฉันทังกยิราธาสุโขปุญญสะอุจโย ซึ่งแปลเป็นใจความหมายว่าถ้าคนเรานั้นพึงจะทำบุญไซ ก็ควรทำบุญนั้นบ่อยๆควรทำความพอใจในบุญนั้นเพราะการสั่งสมบุญนำสุขมาให้พอได้นึกถึงบุญที่ใดก็มีมีใจแช่มชื่นประกอบด้วยเจตนาสามประการก็คือก่อนที่จะมาถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวนสี่ร้อยกว่ารูปก็มีจิตใจเลื่อมใสปราศจากความตระหนี่ พอได้มาที่นี้เรียกว่ามุจนะเจตนาในขณะที่ทำในขณะที่น้อมถวายก็มีจิตใจเลื่อมใส มีจิตใจใสศรัทธาปราศจากมลทินปราศจากความตระหนี่ น้อมจิตน้อมใจถวายโดยเคารพจนนำพาไปถึงอปราปรเจตนาก็คือพอได้นึกถึงบุญกุศลที่ตนเองได้ทำแล้วก็รู้สึกมีจิตใจแช่มชื่นเบิกบาน ลักษณะนี้เรียกว่าครบองค์สงฆ์ทั้งสามประการครบองค์ทั้งสามประการก็คือก่อนให้ขณะให้แล้วก็หลังให้วันนี้ก็ขออนุโมทนากับคณะสัตยาญาติโยมทุกทุกท่าน อาตมาภาพในนามผู้แทนของคณะสงฆ์ซึ่งไม่มีสิ่งหนึ่งประการใดที่จะปฏิการะตอบแทนของสายทานคณะสัตยาญาติโยมในแต่ละวันโดยเฉพาะทั้งหลายได้บำเพ็ญมาจงเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยส่งเสริมเพิ่มพูนกุศลบุญญาราศีให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้ปราศจากโรคาพาธภัยพิบัติอุปัทวันตรายทั้งหลายประกอบด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติคุณสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติหากปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอให้ความคิดนั้นความปรารถนาของท่านทั้งหลายจงประสบความสำเร็จดังมโนปณิธานญาติโยมทั้งหลายก็ขอให้ตั้งจิตเป็นบุญเป็นกุศลในการน้อมถวายภัตตาหารบิณฑบาตด้วยการตั้งจิตถวายทานเป็นการกุศล เกิดมงคลคุณค่ามหาศาลดุจบันไดเสริมสร้างทางนิพพานกุศลทานแผ่ไปดังใจจงสรรพสัตว์ทั้งหลายโปรดได้รับโดยลำดับสมหวังดังประสงค์ให้ชีวิตราบรื่นยั่งยืนยงขอบุญส่งอยู่รอดอย่างโปรยภัยแสงธรรมทองเรืองรองประคองถวิล ทาบทามถิ่นชาวพุทธ วิสุทธิ์ฉายเนื้อนาบุญหนุนสนองของหญิงชายต่างเรียงรายสร้างกุศลดลศรัทธาตักบาตรพร้อมอาหารข้าวหวานเคียงแววสำเนียงคำพรสุนทรท่าแสนฉ่ำชื่นรื่นรมธรรมรสธรรมากุศลพาพ้นทุกข์พบสุขเยือนวันนี้คณะสงฆ์ทั้งหลายก็ ขออนุโมทนาสาธุการคำว่าสาธุ คำว่าสาธุเป็นไปเพื่อกุศลผลสัมฤทธิ์ด้วยตั้งจิตโมทนาอานิสงส์โยมสร้างบุญหนุนนำด้วยจำนงเหล่าพระสงฆ์จึงสาธุมุทิตาธรรมเนียมไทยแต่ใดมาเราสาธุน้อมอัญชุลีกรพรคาถาสำแดงตามความเป็นมิตรจิตเมตตากิริยาแห่งผู้รู้วิญญูชนก็ขออนุโมทนากับคณะสัตยาญาติโยม